สวัสดีครับผมพามาชมป่าพยุงครับวันนี้ ป่าพยุงล้วนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมผมปลูกพยุงเอาไว้นะครับ ก็มีแต่ต้นใหญ่ ๆ สูงๆนะครับเนี่ย ผมปลูกห้าหกปีนะครับ ต้นพยุงพวกนี้ครับ ผมหกปีครับ ผม ปลูกหกปีครับพี่น้อง ปลูกพยุงหกปีครับเนี่ย สูงใหญ่ครับ ผม ต้นพยุงหกปีครับพี่น้องนี่ ครับ ผมสูงครับผมนี่ สูงใหญ่เลยนะครับ ผมต้นพยุงหกปีครับพี่น้อง อามาถ่ายให้ชมนะครับ บรรยากาศสวนป่าพยุงครับผม ผมปลูกต้นไม้พวกนี้มา เริ่มปลูกตั้งแต่ปีห้าสามครับผม รวมทั้งต้นสักรอบนอกนะครับผม จึงเป็นสวนป่าห้าไร่ครับผม ก็ เต็มไปด้วยต้นไม้มากมายหลายสายพันธุ์ครับผม บางทีก็มีเห็ดขึ้นนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เดินมาดูครับผม เคยมีเห็ดปลวกขึ้นแถวนี้เต็มเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นส่วนป่าพยุงครับผม ก็สวยงามครับผม ต้นพยุงนะครับเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับผม ให้เขาอยู่เป็นร้อยปีเลยครับผม ผมให้เขาเป็นป่านะครับ ตรงนี้ปลูกป่าให้เป็นป่านะครับ พี่น้องก็เลย ได้ป่า อย่างที่เราคิดเลยนะครับผมมีต้นสักด้วยนะครับ ต้นสักก็เยอะ วันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศ สวนป่าครับผม ต้นไม้เนี่ยปลูกพร้อมกันแต่โตไม่เท่ากันนะครับผมบางต้นก็ ใหญ่มากเลย บางต้นก็เล็กนะครับนี่อย่างต้นพยุงต้นนี้เล็กครับปลูกพร้อมกันครับผม พร้อมกันกับต้นใหญ่ๆนั่นแหละแต่ว่าอาจจะแพ้ทางกันเนาะ ก็เลยทำให้ต้น พยุงที่ใหญ่ก็ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับผม พามาชมป่าพยุงครับผมวันนี้ เป็นป่าส่วนตัวนะครับผม มีป่าพยุงมีต้นไผ่มีต้นสักนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ มีต้น กฐินนรงค์และก็ต้น ไม้ฮอกกานีนะครับผม ต้นสัก ต้นไม้แดงด้วยนะครับ มีไม้แดงสามต้นนะครับ ตรงนี้ มีไม้แดงด้วยครับผมนี่ ครับผมนี่ไม้แดงครับผม แล้วก็ ต้นกฐินนรงค์ต้นว่าครับผมมีต้นว่านะครับ คือต้นไม้หลายชนิดเลยนะครับ ปลูกในป่าผมเนี่ยครับ อันนี้ก็ต้นพยุงนะครับนี่ สูงใหญ่ตรงเป๊ะครับเนี่ย ครับผมก็ พามาชมบรรยากาศสวนป่าของเราเองครับผม ผมก็จะเข้ามาถ่ายคลิปในนี้ ก็หลายคลิปนะครับผม ไอ้คลิปนี้ก็อีกเป็นคลิปหนึ่งนะครับ ผมที่จะมาให้ชมนะครับ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เคยหยุดเจริญเติบโตนะครับผม คลิปนี้ก็จะใช้เวลาแค่เพียงสามนาทีนะครับผม ก็ สวัสดีมีความสุขครับผม ขอจบคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม กับบรรยากาศต้นไม้สวยๆ